www.clip.กระชอน.com เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ทีมงานกะฉ่อนดอทคอมของเรานะครับ มาอยู่ที่บนสะพานที่เขาเรียกว่าสะพานฮัลเลอร์โหดกันเลยทีเดียวนะครับขณะนี้นะครับ นักวิ่งของเราก็กำลังวิ่งขึ้นมาอย่างแบบว่า จะบอกว่าทุลักทุเลก็ไม่ใช่ฮะด้วยความพยายามสูงนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งจุดตรงนี้นั้นนะครับห่างจากจุดสตาร์ทประมาณ 5 กิโลนะครับผม เรามาดูบรรยากาศของนักวิ่งครับที่กำลังเดินวิ่งขึ้นบนสะพานแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับชมเลยครับ สู้ไหมครับ สู้ครับนะครับผมโอเค เป็นไงกันบ้างครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอดเยี่ยมมากเลยโอ้โห เขามีแต่เราต้องมอบน้ำให้นักวิ่ง นักวิ่งมอบน้ำให้เราโอ้สุดยอดมากๆโอ้ เยี่ยมมากเลย สุดยอดมากๆเลยครับ โอ้โห อลังการงานสร้างกันเลยครับงานนี้นะครับเหยี่ยวเวหามินิมาราธอน 2015 ไหวไหมครับ โอ้ เยี่ยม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  ดูไหมครับ เยี่ยมมากเลยถ่ายทอดสดโอ้โห
โอ้ ไม่ต้องเที่ยวเลยเนี่ยพยากินตายสดแน่
อะไร เบียร์ป๋อง เป็นไงบ้างครับ เยี่ยมไหม โอ้โหมีซิกแซกด้วยเหรอเนี่ย
แน่นอน
เหลือใช่ไหมเหลือใช่ไหม
เหลือ
กำลังเหลือกำลังเหลือ ส่งสัญญาณหน่อยเร็ว ยอด โอ้518เข้าเส้นชัยไปเลย
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อนดอทคอม